ตอนนี้แอดไม่ได้มาถ่ายทุ่งนาให้ดูนะครับ แอดกำลังจะไปถ่ายขบวน สินค้าที่ 985 นะครับ หลีกทาง 2 นะครับ ให้กับ รถเร็วที่ 171 นะครับ ขบวนสินค้า 985 นะครับ ต้นทาง กรุงเทพ ไปทางสุไหงโกลกนะครับ เป็น ขบวนสินค้า พัสดุห่อนะครับ ส่งด่วนนะครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่ สถานีนครชุมนะฮะด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวแอดพอดีแอดมา ที่บ้านสวนนะครับ แอดเดินลัดทุ่งนามานะครับ เดี๋ยวจะ ไปถ่ายขบวน 985 กับขบวน รถเร็วที่ 171 นะครับ ให้กับ เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ทางแบบ ผ่านทุ่งนาเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องข้ามสะพานไม้ไผ่ เพื่อไปสถานี นครชุม นี่นะครับ ข้ามไปปุ๊บก็ จะเป็น สถานีเลยครับ มาแล้วนะครับขบวนรถเร็ว นี่นะครับขบวนรถเร็วนะ ไปแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่171นะครับ แล้วก็ เหลือแต่ขบวน GEA นะครับวันนี้นะครับทำขบวนสินค้า 985 นะครับ GEA 4545 ครับ นี่ฮะขบวนรถเร็วไปแล้วนะครับ บรรยากาศที่ สถานีนครชุมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว แอด พาเพื่อนๆกลับไปที่พักเหมือนเดิม นี่ ก็ ถ่ายเกือบเห็นขบวน รถเร็วที่171แล้วนะครับแต่เนื่องจาก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ารถเร็ว นี่ครับ โอ้ อันนี้เป็นไม้หมอนรถไฟ ทำข้ามคลอง นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะที่ บ้านสวนนะครับ อยู่หน้าสถานีนครชุมนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็กลับไป ที่บ้านสวนก่อนนะครับ สวัสดีครับ